สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวย 59 ท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมานำเสนอในสูตรเด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งนะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วทั้งหมด 9 งวดติดเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูงวดถัดไป เดี๋ยวเรามาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ ก็เข้ามาแล้วทั้งหมด 9 งวดติด งวดล่าสุดก็ผลรางวัลออกที่ 979 แล้วก็ล่าง 61 ซึ่งในสูตรของเรางวดล่าสุดนี้ทำได้ 4 กับ 6 ก็เข้าไปที่เลข 6 ล่างเนาะท่านผู้ชม ก็เข้าไปที่เลข 6 ล่าง ก็เข้ามาเป็นงวดที่ 10 ก็เป็น 10 งวดติด ส่วนใหญ่ เดี๋ยวให้สังเกตดูก่อน ส่วนใหญ่ในสูตรนี้ท่านผู้ชมเข้าเลขล่างเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ล่าสุดงวดที่ 8 เข้าล่าง ส่วนบนมีเข้า 1 2 3 4 5 ก็มี 5 งวดเนาะ ก็ถ้าให้สูตรนี้จะให้เน้นก็ให้เน้นไปในสูตรเด่นล่างมากกว่าบนเนาะ ส่วนวิธีทำอยู่ตรงนี้แล้วท่านผู้ชม แต่ตำแหน่งที่เราจะใช้เนาะก็มาดู ตำแหน่งที่เราจะใช้ เราจะใช้ตำแหน่ง นี่ ดูสูตรตรงนี้เลยก็ได้ ตำแหน่งที่เราจะใช้ เราจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่อีก 4 หลักหมื่นของเราคือ 0 หลักสิบล่างคือ 6 ก็จะเป็น 0 บวก 6 ได้ 6 6 ไปบวกอีก 4 ก็จะได้ 10 ก็จะเป็น 0 บวกค่าคงที่อีก 2 ก็จะเป็น 2 ในงวดนี้ก็จะได้ 0 กับ 2 ท่านผู้ชม 0 กับ 2 งวดนี้ 0 บวก 6 บวก 4 เท่ากับ 0 กับ 2 ก็มาลุ้นกันต่อท่านผู้ชมว่าในงวดที่ 11 นี้จะมีมาให้เห็นไหมในเลขบนล่างเนาะ จะมีมาให้เห็นไหม เลข 0 กับเลข 2 ประจำงวดวันที่ 1 กุมภา 2567 เนาะ ก็ถ้าให้เน้นในเลขเด่นสูตรนี้ก็ให้เน้นไปในแนวทาง 2 ตัวล่างมากกว่า เพราะว่าเข้าล่างเยอะมากเนาะ โอเค สำหรับในสูตรนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ